นาทีและก็สวัสดีชาวมนุษย์มดทุกท่านด้วยครับขอเสียงหน่อย เช้าเช้าเสียงมันจะไม่ค่อยมี
ยังไม่ตื่นค่ะยังไม่ตื่น
เดี๋ยวชั่วโมงจะมีผลละเดี๋ยวชั่วโมงจะมีผลละวันนี้นะครับบรรยากาศเรานะครับกับธีมปีนี้
ค่ะพี่โอ
ซีซั่นห้ากับโครงการ
การจัดงานพัฒนาศักยภาพด้านทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมมนุษย์มดภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวปักษ์ใต้ Season ห้าค่ะ
ปีนี้นะครับปีที่ห้าแล้วมาในธีมอะไรปีนี้คนสวย
ปีนี้ค่ะเรามาในธีมของวิถีปักษ์ใต้ค่ะพี่โอ
บารานาการภูเก็ตเพราะปีที่แล้วเรามาเรามาแบบโนรา
อ่า
การจัดโครงการครั้งนี้เป็นการจัดโครงการในลักษณะในรูปแบบการประกวดคลิปวิดีโอ ภูมิปัญญาชาวปักษ์ใต้ Season ห้า ประกวดทำสำรับอาหาร ปักษ์ใต้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดโครงการจัดงานพัฒนาศักยภาพด้านทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมมนุษย์มดภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวปักษ์ใต้ Season ห้าขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับก่อนอื่นก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทางคณะให้เกียรติเชิญมาร่วมโครงการในวันนี้ได้เป็นประธานในพิธีเปิดนะครับโครงการในวันนี้ก็คือการจัดงานพัฒนาศักยภาพด้านทนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมมนุษย์มด ภูมิปัญญาท้องถิ่นชาวปักษ์ใต้ Season ห้าแล้วนะครับแสดงว่ากิจกรรมมีการจัดอย่างต่อเนื่อง ความต่อเนื่องก็คือแสดงให้เห็นถึงความ ความใส่ใจของคณะผลที่เกิดขึ้นก็คือสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เกิดประโยชน์กับนักศึกษาก็เลยมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและหวังว่ากิจกรรมนี้จะยังคงจัดไปเรื่อยๆในทุก Season ต่อไปนะครับ ก็ขอชื่นชมทางคณะมนุษย์นะครับที่ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการปลูกฝังและให้นักศึกษาได้เรียนรู้ศึกษาวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตและการละเล่นของชาวปากใต้ในชุดในชุมชนต่างๆได้นำมาต่อยอดโดยการใช้สื่อทางเทคโนโลยีสารสนเทศตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอ เพื่อมาประกวดรวมถึงรณรงค์ให้ทุกหลักสูตรมีการแสดงเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตและการละเล่นของชาวภาคใต้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับนักศึกษาบุคลากรบุคคลทั่วไปที่ต้องการทราบถึงวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตและการละเล่นของชาวภาคใต้อย่างลึกซึ้ง ขอให้การจัดโครงการในวันนี้บรรลุจุดมุ่งหมายทุกประการที่ตั้งไว้และขอให้นักศึกษาได้ได้ได้ทราบถึงวัฒนธรรมของชาวปากใต้และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปเป็นการเป็นการประชาสัมพันธ์วิถีชีวิตของของพวกเราที่เป็นคนใต้ด้วยบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขออนุญาตเปิดโครงการณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านรองอธิการบดีรักษาราชการแทนนะครับคณบดี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะทำพิธีเปิดนะครับอ่ะในนักศึกษานะครับอ่ะเดี๋ยวเรานับพร้อมกันนะเปิดงานนะครับนับห้า
ค่ะ ค่ะ
สี่สาม
สี่ สาม สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือด้วยครับขอเปิดงานนะครับโครงการ
โครงการจัดงานพัฒนาศัก ยภาพด้านทนุบำรุง
เป็นลงไปบันทึกด้วยตนเอง หรืออาจจะมีภาคเสียงลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าชิ้นงานหนึ่งชิ้นที่ทำเนี่ยค่ะมันใช้ศาสตร์ความรู้ในหลาย ๆ ด้านนะคะ รวมทั้งการที่นักศึกษาของคณะเรานะคะ ได้มีการฝึกนะคะ ได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมเรื่องวิศวกรสังคมนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เด็ก ๆ ได้เอามาประยุกต์ใช้ในการทำวิดีโอคลิปในครั้งนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วไม่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะหรือว่าเป็นผู้เข้าร่วมหรือไม่ได้รางวัล ทุกคนมีความสามารถ
ครับได้เกียรติบัตรด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับและ โอเคครับอัพปรบมือให้ก่อนใช่แล้วครับ
ก็
วิชาภาษาไทยนะครับกับทีมที่สิบเก้าในชื่อเรื่องว่า
ปลากระพงมนต์เสน่ห์แห่งเกาะยอค่ะ
ครับ
สามรางวัลค่ะ
อ่าหักยี่สิบหมด
หัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หมดนะคะ
หมดเลยโอเคนะครับเอาภาพยืนยันหมดแล้วนะครับ
ค่ะ ก็ต้องบอก
เนาะเสียดายนะ แต่ว่าเป็น